สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกุซเซ ออนทัวร์อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไม่ได้ลงคลิปกันนานมากแล้วนะครับผม วันนี้ก็ผมก็ได้มะม่วงมานะครับผมเก็บมาจากบ้าน ก็เป็นมะม่วงงาช้างนะฮะ แล้วก็มาบ่มไว้ก็ประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังสุกเลย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองชิมกันดูนะครับผมว่าอร่อยแค่ไหนนะครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับผมมะม่วงงาช้างที่ผมบ่มไว้ประมาณอาทิตย์นึงอะนะครับผม ลูกจะเป็นยังไงนะครับ นี่นี่ครับ ลูกมันก็จะใหญ่มากเลยนะครับผมประมาณสามลูกนะฮะเก็บมาจากบ้านนะครับนี่ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนมาชิมกันดูนะครับผมว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับนี่ครับลูกใหญ่มากครับนี่ครับผมหลังจากผมปอกเสร็จนะครับผมสีน่าทานมากเลยครับโอ้โหเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับผมว่าความอร่อยเป็นยังไงนะครับผมนี่ครับผมผมจะพาเพื่อนมาชิมกันนะครับผมลูกใหญ่มากครับดูนะครับผมจะให้ดูนะครับดูเนื้อนะครับผมนี่ครับสุดยอดมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับผมว่าอร่อยแค่ไหนนะครับหวานมากครับอร่อยมากครับผมของดีเมืองไทยนะครับทุกคนต้องไปหาลองชิมนะครับผมปีละครั้งนะครับอย่างนี้นะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ขอกินก่อนนะครับบ๊ายบาย